ทอมอาศัยอยู่ในอะโคโพลิสของกรีกโบราณ มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งในยุคที่รุ่งเรืองและมั่งคั่งของอะโพโคลิส มันมีอีกมุมหนึ่งที่คนไม่เคยเห็น นั่นก็คือชนชั้นที่ยากจน ทอมควักหาเศษอาหารไปเรื่อย ในขณะที่เจอรี่เขาพักอยู่ในบ้านแบบพระราชวัง ทอมเลยล้วงเข้าไปในวังของเจอรี่เพื่อจับเขาออกมา แต่เจอรี่ก็เหลี่ยมใส่ทอม ทอมได้แอบเข้าไปในวิหาร แต่มันมีกฎห้ามแมวเข้า เจอรี่จึงหัวเราะทอมที่ถูกเตะออกมา ทอมจึงจะยิงก้อนหินใส่เจอรี่ด้วยเครื่องทุ่น แต่ดันใช้ไม่เป็นโดนเท้าตัวเองเซไปโดนรูปปั้นชาวกรีก ทอมเลยตีเนียนแอบเอาหัวรูปปั้นเข้าไปในวิหาร ซึ่งเจอรี่ก็ได้แกล้งทอมจนเกือบถูกทหารจับได้ จากนั้นทอมก็ได้เอาเหยือกมาจับเจอรี่ แต่ดันพลาดมือไปติดเจอรี่ก็เลยแถมให้อีกข้างหนึ่ง แล้วเนียนให้ทอมชกมวยทำให้เสาหักไปโดนตัวเอง ทอมจึงถูกไล่ออกมาด้านนอกอีกครั้ง คราวนี้ทอมก็ได้เอาถังขยะมาทำเป็นชุดเกราะแถมเขายังหัวเราะชุดเกราะของเจอรี่อีกด้วย เจอรี่ก็เลยจัดการสั่งสอนทอมที่มาดูถูกเขา และในฉากสุดท้ายเจอรี่ก็ควบม้าและดีดทอมออกจากวิหารไปได้สำเร็จ จากนั้นเจอรี่ก็กลับไปใช้ชีวิตปกติ ส่วนทอมก็อยู่ไม่ได้ จึงวิ่งหนีออกจากเมืองนี้ไป